จะเป็นยังไงถ้าจับเจ้าหญิงดิสนีย์มาขังอยู่กับซอมบี้คลั่งสุดโหดเอ้ย และนี่ก็คือสถานที่แข่งขันของเราในวันนี้นะคะ เราจะให้เจ้าหญิงเนี่ยอยู่กระจายกระจายกันเนาะ แล้วเดี๋ยวนะ อันนา โอ้โห อันนาเดินไปหาทำไมอ่ะ คืออันนาเดินไปหาทำไมก่อน คือฉันชื่ออันอันไง คือเราอ่ะชื่ออันอันเราก็อยากให้อันนาชนะอ่ะเข้าใจปะโอ้โห แล้วโมอันนาโดนหักคอไปหนึ่งทีค่ะ โอ้โห ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของอันนานะคะ แล้วก็โมอันนาที่ติดเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนสโนไวท์ของเรานี่ก็เล่นโทรศัพท์ไม่สนใจอะไรเลย โอ้ยตายแล้ว โอ้โอ้ยฉันรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เชื้อมันแพร่อยู่ในร่างกายของฉัน โอ้ยแพร่อยู่ในร่างกายอย่างนั้นน่ะเหรอ งั้นก็ตายไปเลยแล้วกันนะ โอ้ย ตอนนี้โมอันนาของเราคอขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีโอกาสได้เป็นซอมบี้ ก็คือตายไปเลย ตายไปเลยนะคะ โอ้โห ตายแล้ว ช่างเป็นคนที่ เออไม่ใช่คนสิ เขาเป็นซอมบี้เนาะ นี่เราดูสิ สโนไวท์ก็ยังไม่เลิกเล่นโทรศัพท์นะคะ สงสัยจะหาวิธีเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้อยู่อะนะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว แล้วตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆก็จะมีลาพันเซลแล้วก็สโนไวท์ แล้วลาพันเซลเดินไปทำไม โอ้โห ในนี้ก็คุยกันแบบไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยนะคะ ชิลมาก คลิปนี้นี่ก็ต้องเป็นมุมสูงหน่อยเนาะคุณผู้ชม ไม่งั้นดิฉันจับภาพไม่ทันนะคะ เพราะว่าโอ้โห และเทียน่าออกกำลังกายเพื่อเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบว่าแพร่เชื้อแล้วก็มีซอมบี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ มันจะจับภาพไม่ทันอ่ะ โอ้ และเทียน่ามาเช็ดพื้น โอ้ย ตรงนี้มันสกปรกจังเลยอ่ะนะ ต้องเช็ดพื้นสักหน่อยแล้วนี่ค่ะมี first aid drop อยู่นะคะ แต่ไม่มีใครมาเก็บเลย คือมันจะมีปืนมีอะไรพวกนี้ drop ด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โห และเทียน่าเดินมาติดๆกับอ่าซอมบี้ข้างของเราเลยนะคะ แล้วซอมบี้ข้างของเรามาที่แก๊งสาว แก๊งสี่สาวตรงนี้ ไหนดูซิว่าใครจะเป็นคนโดน โอ้โห จากที่คุยกันชิวๆนี่นะ ไม่เกรงกลัวฉันกันเลยหรือไงฮะ โอ้โห เอลซ่าโดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือเอลซ่าโดนแพร่เชื้อเลยนะคะ ก็คือจะติดเชื้อเลยในทันทีนะ ถ้าเป็นท่านี้อ่ะ โอ้โห โหดมากๆ แล้วคือแบบว่าเจ้าหญิงพระองค์อื่นก็ยังคุยกันชิลต่อไม่สนใจอะไรเลยในขณะที่เอลซ่า เออเออเออฉันเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงไปที่ลาพันเซลแล้วก็กัดคอเขาให้ เอลซ่ากัดคอลาพันเซล ตอนนี้ลาพันเซลติดเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังมีโอกาสอยู่นะ เขามีโอกาสที่จะไม่เป็นซอมบี้นะคะ ถ้าแบบโดนกัดแค่ครั้งเดียว แล้วมูหลานก็โดนเป็นไลท์ถัดไป โอ้โห ไหนดูซิว่าร่างกายของทั้งสองนะคะจะสามารถทนต่อพิษเชื้อของซอมบี้ได้หรือเปล่าถ้าทนได้นี่ก็คือจะไม่ติดเชื้อนั่นเองแล้วแจสมินโดนแพร่เชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโอ้โห ตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายมากเลยนะคะต่อมาด้วยเทียน่าที่โดนกัดโอ้โหการออกกำลังกายของเธอไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะโอ้โห ซอมบี้เอลซ่าของเรานี่คือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะรวดเร็วกว่าคุณเนของเราอีกนะโอ้โห ไหนดูซิไหนดูซิตอนนี้จัสมินก็กำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้อีกรายแล้วนะคะมูหลานก็เล่นโทรศัพท์แบบไม่สนใจใครส่วนอันนากับเบลก็คุยกันแบบชิลๆเช่นเดียวกันกับเทียน่าและก็สโนไวท์นะคะที่คุยกันแบบชิลๆนี่นะชิลนักเหรอว้าวโอ้โหตอนนี้เทียน่าก็ล้มลงแล้วก็เตรียมตัวกลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โหดมากๆนี่งาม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  แซบแซบโอ้โหแซบมากๆเลยนะคะเอลซ่าเนื้อของเทียน่านี่มันช่างอร่อยจริงๆเลยนะคะโอ้โห ตายละตอนนี้ก็คือมีซอมบี้เต็มไปหมดแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเนี่ยจะรอดเป็นคนสุดท้ายโอ้โหตอนนี้ออโรราวิ่งตื่นมาเลยค่ะวิ่งหน้าตื่นมาเลยแล้วก็มาตกใจนะคะที่อาจัสมินนะคะเขาได้เป็นซอมบี้แล้วเนาะโอ้โหตอนนี้ก็ว้ายตายแล้วตายแล้วโอ้โหออโรราดูจะตื่นตัวที่สุดแล้วมู่หลานทนพิษไม่ไหวค่ะตอนนี้ก็ได้กลายร่างเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วส่วนเจ้าหญิงเบลก็โดนซอมบี้จัสมินกัดไปแล้วนะคะโอ้โหมาดูกันซิว่าเจ้าหญิงเบลของเราเนี่ยจะสามารถต้านทานต่อพิษซอมบี้ได้ไหมนะคะและใครเนี่ยจะต้านทานได้เป็นคนสุดท้ายโอ้โหตอนนี้ซอมบี้เอลซ่าตรงมาที่เบลโอ้โหแล้วเบลผลักได้โอ้โห เป็นการป้องกันที่โอ้โหโหดมากๆเลยนะคะแล้วต่อไปตามไปที่สโนไวท์สโนไวท์ก็ผลักได้เช่นเดียวกันค่ะโอ้ย skill เอาตัวรอดของสองคนนี้นี่มันดีจริงๆแต่ว่ามูหลานก็เข้ามากัดเบลอีกรอบแต่แล้วเบลก็หลบได้ค่ะโอ้โหเจ้าหญิงเบลนี่มันโหดจริงๆเลยนะส่วนตอนนี้นะคะอันนาก็โดนโอ้โหแพ้เชื้อเป็นทีเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้อันนาก็เตรียมตัวเป็นซอมบี้ได้แล้วนะคะอู้อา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 ส่วนโอ้โห ทำไมแอเรียลกับออโรราถึงชิลขนาดนั้นคะแหม นั่งกันอยู่แบบชิลๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเหมือนว่าแอเรียลจะโดนกัดนะคะแล้วก็อะไรเดี๋ยวโอ้โหมันบลูทูธไปหมดเลยตอนนี้วุ่นวายมากๆเลยนะคะมองไม่ทันเลยมองไม่ทันเลยและดูเหมือนว่าสโนไวท์จะโดนกัดรอบสองเช่นเดียวกันกับเจ้าหญิงเบลค่ะโอ้โหล้มพร้อมกันโดนกัดพร้อมกันทีนี้สองคนนี้ก็เตรียมตัวจะกลายร่างเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้คนที่ยังสบายดีอยู่ก็จะมีซินเดอเรลล่าเนาะแอเรียลที่โดนกัดไปแล้วแล้วก็ออโรรานั่นเองโอ้โหแอเรียล ฉันคิดว่าเธอจะรอดนานกว่านี้แล้วเดี๋ยวนะซินโดเรลล่าโดนมูหลานกัดค่ะว้ายตายแล้วตอนนี้คนที่สบายดีที่สุดก็คือออโรรานะคะแหม นั่งบนที่นอนสบายใจเฉิบเลยนะโอ้โหอันนาทำไมอันนาโดนสองรอบเลยอะทำไมโหดร้ายกับอันนาแบบนี้อะถามจริงเธอ โอ้โหซอมบี้ข้างของเราโหดร้ายมากเลยนะคะตอนนี้เหลือสองคนเหลือสองคนดูซิว่าใครจะเป็นคนรอดดูซิว่าซินโดเรลล่าจะทนพิษบาดแผลไหวไหมหรือว่าจะโดนกัดอีกรอบนึงนั่นไงเอลซ่ากัดซินโดเรลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โห วุ่นวายมากๆเลยนะคะคลิปนี้คือดิฉันแบบปวดหัวมากมองไม่ทันเลยแม่เจ้าโอเคค่ะเราจะให้อาเจ้าหญิงออโรราของเรานะคะออกมาข้างนอกเนาะเพราะว่านางเนี่ยเป็นคนชนะโอ้โห ดูซินโดเรลล่าก็คือโดนกระซวก โดนกินแบบไม่ยั้งเลยนะคะตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเคค่ะขอแสดงความยินดีกับเจ้าหญิงออโรราด้วยนะคะดีใจมากๆเลยที่เจ้าหญิงออโรราชนะเนาะมาค่ะแล้วเราจะให้เกียรติเจ้าหญิงออโรรานะคะในการจัดการซอมบี้ทุกตัวในนี้มาเลยเจ้าหญิงออโรรายิงไปเลยค่ะไหนดูซิว่าเขาจะยิงใครก่อนเขายิงไปที่ซอมบี้ตัวไหนก็ไม่รู้นะคะเหมือนจะยิงไม่โดนนะคะแล้วก็วิ่งไปแล้วค่ะวิ่งไปแล้วแล้วตามด้วยยิงเจ้าหญิงลาพันเซลเอื้อ โอ้โหแล้วก็วิ่งหน้าตื่นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ไปยิงใครไปยิงใครไปยิงอันนาแต่ว่าไม่โดนนะคะโอ้ยไม่ใช่เขายิงทะลุไปโดนสโนไวท์ว่ะโอ้โหเป็นการยิงแบบว่ากลับหลังแล้วก็ยิงแจสมินต่อ วิ่งไปค่ะวิ่งไปค่ะจะไปยิงใครต่อไหนดูสิแล้วก็ตามด้วยยิงใครก็ไม่รู้นะคะตอนนี้โอ้โห ยิงมั่วไปหมดเลยนะออโรราท่าทางจะลนนะคะมันน่ากลัวเนาะซอมบี้อ่ะแล้วก็ยิงโอ้โหแอเรียลล้มลงไปแล้วค่ะตามด้วยยิงใครยิงใครยิงใครยิงเทียน่าเอือโอ้โหแล้วก็วิ่งต่อค่ะวิ่งต่อไปยิงใครต่อยิงไปที่อันนาหรือเปล่าเอาไม่ใช่ยิงไปที่มูหลานนะคะโอ้โหแล้วก็ยิงไปที่คุณเนซอมบี้ข้างว้ายตายแล้วน้องโดนซอมบี้ข้างตบนะคะโอ้โห แต่ว่าน้องน่ะมียาอยู่นะคุณผู้ชมน้องสามารถใช้ยาได้เองนะคะแต่ก็อยู่ที่น้องเนี่ยจะใช้หรือเปล่าเพราะว่าเราบังคับน้องไม่ได้แล้วตอนนี้และทันใดนั้นเองนะคะเจ้าหญิงออโรราก็หยิบปืนกลขึ้นมาแล้วก็ยิงซอมบี้ทุกตัวให้มลายหายสิ้นไปนะคะโอ้โหตอนนี้ซอมบี้คลั่งโกรธมากเลยค่ะก็เลยจะจัดการออโรราแต่ว่าออโรราหลบได้นะคะตอนนี้มีซอมบี้เหลืออยู่สองตัวก็คือซอมบี้คลั่งแล้วก็ซอมบี้อันนานะคะไหนดูซิว่าออโรราเนี่ยจะจัดการสองตัวนี้ยังไงนะคะอุ้ยตายแล้วตายแล้วนี่มันโหดจริงๆเลยนะคะออโรราโอ้ ยิงอันนาไปเต็มๆนะคะโอ้โหตอนนี้เหลือแค่บอสใหญ่เท่านั้นนะดูซิว่าออโรราเนี่ยจะสามารถสังหารซอมบี้คลั่งได้หรือเปล่าโอ้โหยิงไปแล้วสองนัดยังยังเอื้อ ตายแล้ว ไม่นะโอโรล่า แกมันโหดร้ายจริงๆเลยอ่ะมาค่ะเราทำการชุบชีวิตน้องมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่น้องก็ขุดขึ้นมาจากหลุมศพเลยนะคะสังเกตได้จากดินที่ติดตัวน้องมา <laughs> น้องขุดมาจากหลุมศพนะคะรอดชีวิตมาได้โอ้โห โหดมากๆเลยมาสู้กันต่อเจ้าซอมบี้ข้างไม่ว่ายังไงวันนี้คือวันตายของแกเข้าใจไหมนี่แน่ยิงไปหนึ่งทีนะถึงแม้ว่าจะยิงกลับหลังก็ตามนะช่างเป็นโอ้ ยิงไปอีกหนึ่งปืนเออเออ โอ้ my god ช่างเป็นผู้ชนะที่น่าสงสารจริงๆเลยนะคะ <laughs> โอ้ยเอ็นดูอะโอโรล่าโอ้ยตายแล้วคุณผู้ชม โอ้ยทำไมเป็นผู้ชนะที่รันทดขนาดนี้คะถามจริงๆเถอะโอ้โห จมดินไปเรียบร้อยโอเคค่ะคุณผู้ชมขอแสดงความยินดีกับเจ้าหญิงออโรล่าด้วยนะคะยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอยากให้ทำอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์นะ